มาแล้วมาแล้วหลงมาจับสายลับ บุรุษผู้นี้มีนามว่าเซงซารี เขาเป็นสายลับคนล่าสุดของระบอบพนมเปญที่ถูกแฉโดยสมเด็จออบปุกของเขาเอง เซงซารีถูกประธานประเทศแห่งกัมพูเชีย ปล่อยคลิปเสียงที่เปิดเผยว่าเขาถูกว่าจ้างจากระบอบพนมเปญให้เป็นสายลับล้วงตับฝ่ายตรงข้าม อันได้แก่อดีตพรรคสงเคราะห์เจียดนายซัมรังซีที่อยู่ปารีสและแกนนำที่อยู่ในสหรัฐ ตลอดภารกิจสายลับของสมเด็จเกือบสองปีที่ผ่านมาของซารี เกิดขึ้นตอนที่เขาย้ายตนไปอยู่ที่ออสเตรเลีย กระนั้นในนามนักวิจัยด้านไทยศึกษา สังคมและการเมืองทำให้เซงซารีมักเป็นที่โปรดปรานของสื่อท้องถิ่นเขมรทั้งในสหรัฐและออสเตรเลีย แต่เมื่อข่าวเช้าโชว์เปิดโปงพฤติกรรมความเป็น spy ล้วงตับฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกัน จึงทำให้เขากลายเป็นคนนอกสารบบที่พบแต่ความตกต่ำ ซ้ำยังถูกสวออสเตรเลียเชื้อสายเขมร ยื่นเรื่องให้ขับออกนอกประเทศไปอีกต่างหาก กระนั้นดูเหมือนสี่เดือนเต็มที่หายตัวจากหน้าสื่อ เซงซารีได้กลายเป็น new look ราวเจ้าพ่ออัลคาโปน เขาเปลี่ยนโฉมหน้าไปเหมือนคนที่ประสบความตกต่ำ แต่หลงมาจงมองบน ดูเหมือนยังคงความเป็นกลางและแหลมคมทางความคิด ยังไม่ผิดกับเซงซารีคนเก่า ที่สามารถรักษาสตองดา standard ด้านความเป็นนักวิเคราะห์การเมืองและสังคมอย่างตรงไปตรงมา โดยปราศจากทัศนะแบบหลงชาติ หรือชาตินิยมบูชา เช่นนักวิชาการเขมรทั่วไปที่เราพบเห็น เพราะเพรียงพลันทันทีที่ข้อพิพาทไทยขแมร์เกี่ยวกับปัญหาพรมแดนเกิดเลิงขึ้นอีกครั้ง เซงซารีก็ได้รับการติดต่อจาก Voice of Democracy อย่างน้อยก็พิสูจน์ได้เห็นว่าผู้ก่อตั้งสำนักข่าวค่ายนี้ ยังมีจรรยาบรรณวิชาชีพไม่ตีกรอบ sanction เซงซารี จนเขาแทบจะไม่มีที่ยืน อย่างไรก็ดีเรามี สองสาม ประเด็นที่จะกล่าวถึงชายผู้นี้ ประเด็นแรกคือการที่เขามีการศึกษาพื้นฐานในไทย ซึ่งเป็นสำนักตักกศิลาด้านการวิจัย สังคม การเมืองตะวันออกเฉียงใต้ ใครอยากทราบรายละเอียดให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ ประเด็นที่สองคือการที่ฮุนเซนยื่นข้อเสนอให้ซารีมาทำงานเป็นสายลับด้วยกรอบขันเงื่อนไขและผูกมัด นั่นเองที่ทำให้เซงซารีติดกับดัก แต่ท่ามกลางสิ่งเหล่านั้นว่าด้วยเรื่องวิชาการแล้ว ดูเหมือนเขายังคงสันหลังตรงในการวิเคราะห์มุมมองการเมือง โดยเฉพาะเกี่ยวกับประเทศไทย และนั่นหรือไม่ที่ระบอบพนมเปญจำเป็นต้องยิงนกตกเซงซารี ด้วยการทำให้ซารีเป็นผีเน่า จากการเข้ามาเป็น spy สายลับบริวาร จนทำให้เขาหมดสภาพการเป็นนักวิชาการทางการเมือง โดยเฉพาะกับประเทศไทย ซึ่งเคยแว้งกัดระบอบพนมเปญมาแล้วคราวหนึ่ง จากกรณีดรบัณฑิตแกมลาย และนั่นจึงทำให้เขาถูกสังหาร หรือเซงซารีจะเรียนรู้เรื่องนี้จากรุ่นพี่ของเขา การทำตัวกลมกลืนและยอมรับที่จะเป็น spy คือการเอาตัวรอดจากระบอบการเมืองเกมสองหน้าอันโหดร้ายที่เขาเรียนรู้มาตลอด อย่างไรก็ตามหลงมาจับสายลับตอนนี้จะนำเสนอการกลับมาของเซงซารี ในหมวกใบแรกของตน นั่นคือนักวิชาการอิสระ และเขาก็ได้ทำมันอย่างสุขุมลุ่มลึกแต่ผ่อนคลายกว่าอดีตที่ผ่านมา เซงซารีกล่าวว่าหากไทยใช้มาตรการแข็งกร้าวต่อกัมพูชา จะกระทบแรงงานกัมพูชาในไทย ซึ่งมีอยู่ราว สอง ล้านคน ตัวเลขนี้แตกต่างจากสสพรรคฝ่ายค้านรังสิมันต์โรมมากทีเดียว และว่ากว่าครึ่งหนึ่งในนั้นคือแรงงานผิดกฎหมาย ที่ทางการไทยอาจผลักดันให้กลับประเทศ ซึ่งจะสร้างปัญหามากมายให้แก่กัมพูชา เนื่องจากแรงงานเหล่านี้คือเศษส่วนที่เหลืออยู่ของการเลี้ยงดูครอบครัวในเขมรอีกนับล้านชีวิต นั่นเท่ากับระบอบพนมเปญจะเผชิญหน้ากับปัญหาที่ยากจะประเมิน ไม่แต่เท่านั้น เซียงซารียังโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ถ้าหากว่าไทยใช้หมากเกมนี้
ករណីដែល ថៃបាន ស្នើ
ผมเชื่อว่ารัฐบาลจะเผชิญหน้ากับปัญหามวยจำนวน
ភាគរយក៏ប្រមាណជាមួយលាននាក់ដែរ
เพราะทันทีที่กรรมกรเขมรถูกผลักดันให้กลับประเทศจำนวนหนึ่งล้านคนนั้น คนเหล่านี้ที่เป็นฐานเศรษฐกิจให้ครอบครัวชาวกัมพูชาในพื้นที่ เงินที่สะพัดเศรษฐกิจกัมพูชาในภาคส่วนต่างๆ
រដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាមិនអាចដោះស្រាយបញ្ហារឿងវិបត្តិអត់ការងារធ្វើចំពោះមនុស្សមួយលាននាក់ដែលត្រឡប់ពីថៃនោះទេ។
จะไม่สามารถแก้ปัญหาพลกรแรงงานชาวเขมรราวหนึ่งล้านคนที่กลับประเทศให้มีงานทำในกัมพูชาได้ เซียงซารีซึ่งเป็นอดีต spy ของประธานประเทศขแมร์และมีอำนาจสูงสุดอยู่ในรัฐบาลฮุนมาเนตขณะนี้ ยังมีความหวังดีต่อประเทศ โดยมีความกังวลและเชื่อว่ารัฐบาลควรจะประหยัดประแยงหรือระมัดระวัง ในการใช้นโยบายแข็งกร้าวตอบโต้กับทางการไทย แต่ทว่ายังไม่ทันที่คลิปสัมภาษณ์ หรืออันที่จริงคือเซงซารีอัพคลิปสื่อสารในแพลตฟอร์มของตน ประธานประเทศที่กุมอำนาจสูงสุด รวมทั้งรัฐบาลปัจจุบันฮุนมาเนตต่างพร้อมเพรียงประสานคเนีย ประกาศ sanction สินค้าไทย ตลอดจนเริ่มให้สื่อโทรทัศน์ถอนรายการบันเทิงไทย แต่ด้วยเบื้องลึกเบื้องหลังนั้น ใครจะรู้แท้ที่จริงแล้ว ประธานประเทศแห่งระบอบพนมเปญคนนี้กำลังเดินเกมลึกที่จะทำให้พลเมืองของตนไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารจากประเทศเพื่อนบ้าน การประกาศตัดอินเทอร์เน็ต หรือหรือไม่ได้รับซื้อไฟฟ้าจากประเทศไทยก็ดี อันดูจะมีเค้าลางว่าระบอบพนมเปญจะโลลาตัวเอง ด้วยการทำให้พลเมืองขาดโอกาสในการรับรู้ข่าวสารอย่างเสรี เพื่อที่จะนำไปสู่การปกครองอย่างเบ็ดเสร็จ หรือนี่คือวิธีสุดท้ายของการกระชับอำนาจสำหรับผู้อยู่เบื้องบน แต่สำหรับผู้อยู่เบื้องล่างอย่างนายเซงซารี โลกใบใหม่ของอดีตสายลับผู้นี้จะเป็นอย่างไรในท่ามกลางการเมืองที่กระดกกระดวลของสรกขแมร์การเสียชีวิตของนายลืมกึมยาจากการถูกสังหารใจกลางนครกรุงเทพเมื่อ เจ็ด มกราแต่เพียงหนึ่งเดือนถัดมาเดือนต่อมาประธานประเทศซึ่งรวมด้วยตำแหน่งองคมนตรี ประธานรัฐสภาและหัวหน้าพรรคประชาชนกัมพูเชียก็ได้ปล่อยคลิปเสียงสนทนาระหว่างตนกับนักวิชาการเขมรคนดังที่ชื่อเซงซารี ซึ่งในคลิปเสียงที่ปล่อยออกมานั้นได้แสดงให้เห็นว่านายเซงซารีคือสายลับของสมเด็จฮุนเซน ไม่เพียงแต่เท่านั้นสมเด็จฮุนเซนยังแสบสันด้วยการโพสต์เฟซบุ๊กทำลายชื่อเสียงของด็อกเตอร์คนนี้ให้จมธรณีเราเริ่มคุ้นๆกับพฤติกรรมของเขาไหมจากเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นกับผู้นำของไทยนายกแพทองธารเร็วๆนี้ ดูเหมือนฮุนเซนจะย่ามใจในการกำราบฝ่ายที่กำลังจะตีตัวออกห่างใช่แต่นายเซงซารีที่ตอนนี้หนีไปลี้ภัยในออสเตรเลียเสียเมื่อไหร่ แต่ยังมีกลุ่มบุคคลอีกหลายฝ่ายที่เคยทำงานให้กับพรรคฝ่ายค้านแล้วตอนนี้เข้ามาอยู่ในรัฐบาลของฮุนมาแนตหรือฮุนผู้พ่อต้องการจะเชือดไก่ให้ลิงดูต่อใครก็ตามที่ริอ่านทรยศ แต่หากท่านได้ฟังคลิปตัวอย่างเหล่านั้นท่านจะขนหัวลุก ในจิตวิทยาโน้มน้าวต่อถ้อยคำที่เรียกตนเองว่าพ่ออปุก และ เรียกเซงซารีว่าลูกชายทุกคำ ทั้งสอง สนทนาผ่านแอป Telegram ซึ่งเป็นแอปชื่อดังขณะนี้ในเรื่องที่ถูกเปิดโปงว่าเป็นเครื่องมือในการฟอกเงินหรือกระเป๋าเงินให้แก่ธุรกิจผิดกฎหมายออนไลน์ในกัมพูชาซึ่งสร้างความเสียหายนับแสนล้านบาท โดยเรื่องนี้ทางองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ได้ออกมาเปิดโปงด้วยตัวเองแต่สำหรับบทสนทนาระหว่างสายลับกับผู้บงการทุกๆเช้าเฉลี่ยสัปดาห์ละสองครั้งนั้นสรีกล่าวว่าเขาไม่เคยคิดแม้แต่น้อยที่จะอัดเสียงในการสนทนากับสมเด็จออปุกแห่งกัมพูชาเลย และหากสมเด็จจะนำคลิปส่วนที่เหลือนำมาเปิดเผยอีกเขาก็ไม่ว่าอะไร นอกจากประกาศจุดยืนของตัวเองว่า จะเป็นปฏิปักษ์อย่างมึงมัดต่อทุกฝ่ายที่ไม่เป็นประชาธิปไตย อีกทั้งอนาคตยังคิดที่จะก่อตั้งพรรคการเมืองเพื่อต่อสู้กับระบอบพนมเปญแนวคิดนี้ดูจะไม่ต่างจากออกยาเฮงเศรษฐีที่ขณะนี้ถูกจองจำในคุกไพรซอหลังจากทางการรัสเซียส่งตัวมาที่กรุงพนมเปญเมื่อเดือนพฤษภาคม คือหลงมามองบนก็ไม่ค่อยจะเข้าใจว่าทำไมพลวัตการเมืองที่เคลื่อนไหวกลุ่มต่างๆของแคนโบเดียเนี่ยท้ายที่สุดแล้วก็มีแนวคิดแต่ที่จะตั้งพรรคการเมืองเท่านั้น พวกเขาจะไม่ค่อยมี พลวัตทางกิจกรรมที่เป็นแบบภาคประชาชนเมื่อเทียบกับสรกเซียม คือแค่คิดที่จะก่อตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา ก็ถูกระบอบพนมเปญเนี่ยกวาดล้างหรือกุดหัวอย่างโหดร้ายเลยทีเดียว และเป็นไปได้หรือไม่ว่าเซงซารีก็ถูกขึ้นบัญชีดำที่จะถูกกำจัดหรือกำจัดอยู่แล้ว โดยใช้วิธีที่พิสดารทั้งขุดบ่อล่อซื้อ หรือบีบบังคับ หรือมิฉะนั้นก็มีวิทยาการในการที่จะแบล็กเมย์ให้คนเหล่านั้นทำงานให้แก่ตน ดังที่เกิดขึ้นกับผู้คนจำนวนมาก เพียงแต่พวกเขาอาจจะไม่โด่งดังจนถูกนำมาเปิดเผย การที่กรณีของเซงซารี หรือนายกรัฐมนตรีไทยที่ถูกนำมาเปิดเผยนั้น มาจากที่สมเด็จฮุนเซนได้สร้างสตอรี่ไม่ต่างจากมาเฟีย หรือองค์การลับแบบ Big Brother นั่นเอง